พบกับพี่ไปอีกแล้วนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวพี่ไปจะอัปเดตรีวิวข้อสอบนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นวิชาที่ทุกคนทักหาพี่ไปบ่อยมากแล้วก็ทักฉ่ำนะครับแล้วก็อ่ะโอเคนะครับในเมื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทุกคนติดตามกันอยู่เนาะแล้วก็อยากจะให้พี่ไปออกมาพูดใช่ไหมครับพี่ไปก็จะขออ้างอิงเลยนะครับก็คือ congratulations กับโฟกัสนะครับแล้วก็กับน้องเฟนด้วยนะครับสองหนุ่มของเราไปที่ศูนย์สอบธรรมศาสตร์นะครับเมื่อวันอาทิตย์นะครับเมื่อวานนั่นเองนะครับก็วันนี้พี่ไปทำคลิปก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 25 เนาะเด็กๆเขาจบกัน 24 ก็คือเป็นวันอาทิตย์นะครับอ่ะพี่ไปก็ก่อนจะเข้าคลาสก็เหมือนเดิมนะครับก็ ยังมีข้อสอบข้อหนึ่งเนี่ยที่พี่ไปจังหวะดีมากที่พี่ไปได้เปิดให้เด็กๆเขาดูก่อนเมื่อวันศุกร์นะครับแล้วเขาก็ไปสอบกันวันอาทิตย์ก็อ่ะ นะครับวัดครึ่งกรรมการครึ่งนะครับเก่ง 50 ดวง 50มันก็เป็นไปได้นะครับอ่ะทีนี้ไอ้ข้อนี้เนี่ยที่พี่ไปจะ explain เนี่ยมันมาจากวรรณกรรมคลาสสิกนะครับเรื่องดอนคิโอเต้นะครับอ่านได้หลายแบบมากอย่าซีเรียสพี่ไปไม่ได้สอนอ่านนะครับก็จะเป็นแบบมีหลากหลายสำเนียงสเปนอะไรอย่างเงี้ยอเมริกา British นะครับได้หมดเลยเอาเป็นว่าเรื่องดอนคิโอเต้เราเข้าใจตรงกันนะครับเรื่องนี้เป็นวรรณกรรมอันหนึ่งที่ปังมากนะครับไอเนื้อหาย่อๆมันก็คือพูดถึง ดอนคิโอเต้นางเป็นคนมโนถูกไหมนางเป็นคนที่ imaginative แล้วก็นางก็จะเห็นยักษ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับทั้งที่ซันโชเนี่ยนะครับผู้ติดตามเนี่ยนางก็บอกแล้วพยายามจะดึงเพื่อนให้กลับเข้ามาสู่เรียลิตี้ถูกไหมครับทีนี้เรื่องนี้มันก็จะมีความเป็นไปเป็นมาประมาณนี้นะครับก็สนุกนะครับในเท็กซ์ในบทเรียนของพี่ไปเนี่ยในวิชา RLA เนี่ยพี่ไปบรรจุ reading เรื่องนี้นะครับซึ่งเป็นliterature ที่มันเลอค่านะครับก็ให้เด็กๆเนี่ยได้เรียนกันอยู่แล้วทีนี้เนี่ยวิธีการอ่านตามหลักนะครับของการอ่านก็พี่ไปก็จะหาตัวละครใช่ไหมลูกมี character อะไรบ้างนิสัยเป็นยังไง แล้วก็มีการดู main idea มีการดู conflict ของเรื่องแล้วก็ตอนลงท้ายนะครับก็ทั่วไปนะครับทีนี้มันมีข้อสอบข้อหนึ่งมาเดี๋ยวพี่ไป test พวกเราไปพร้อมกับนักเรียนของพี่ไปในคลาสเลยนะครับก็จะมี ข้อนี้มันถามว่า What is the impact of Sancho addressing Don Quixote as your worship in paragraph 4 and 9 นะครับ at the excerpt ก็แปลว่ามันมีการพูด your worship your worship เนี่ยหลายครั้งนะครับ example ของข้อสอบเนี่ยเขาก็จะถามถึง paragraph 4 กับ 9 นะครับ มันก็จะมี choice ให้เราเลือกลูก The reader understands Sancho นะครับ subservience to Don Quixote. The reader understands Sancho confidence in Don Quixote หรือ choice 3 บอกว่า the reader understands Sancho นะครับ disdain for Don Quixote หรือ the reader understands Sancho worry about Don Quixote เลิศเสน่ห์ของข้อสอบ RLA ใน reading คือแม่งจะใกล้ๆกันมากทุกคน ซึ่งใกล้กันจนที่แบบบางทีเรารู้สึกว่าเรา confident ว่าเราทำได้แต่เราออกมาแล้วเราตก นั่นคือสิ่งที่แบบว่าพี่ไปจะเตือน เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกจะต้องเข้าใจจริงๆนะครับว่าข้อเนี้ย มีคำหรือมีบริบทมีอะไรที่เป็น evidence ชัดเจนบ้างเราถึงจะฟันธงนะครับอย่างข้อเนี้ยดอนนะเป็นอัศวินใช่ไหมนางเขามั่นของนางนะครับทีเนี้ยซันโชอ่ะนางรู้อยู่แล้วเว้ยว่าแบบเจ้านายนางอ่ะในศักดิ์เขาเรียกว่าอะไรศักดิ์ทุกคนเข้าใจว่าศักดิ์ว่าเออแบบ feeling อะไรเงี้ยเป็น your worship your worship อยู่เสมอ มันแสดงว่านางอ่ะเป็นคนที่มีความแบบตาม เพราะฉะนั้นอ่ะพี่ไปเลยเห็น keyword ใช่ไหมลูก keyword คำว่า subservience นะครับซึ่งมันหมายถึงการแบบยอมรับน้อมรับเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้ถ้าไปเรื่อยไปเปื่อยมันจะตอบได้ทุกข้อเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ไปขออนุญาตใช้หลักการนะครับใช้ wording แล้วก็ใช้ evidence ที่เกิดขึ้นเนี่ยในการฟัน